วันนี้ผมมีปลั๊กอินแนะนำหนึ่งตัวใน Adobe Audition นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้มีชื่อว่า Mastering นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition ปลั๊กอินตัวนี้ถือว่าแบบว่าสุดยอดมาก ๆ เพราะมันสามารถ mix เสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น eq ใส่ reverb ใส่ exciter หรือว่าจะเพิ่มความดังเสียง เพื่อน ๆ เคยใช้หรือยังครับ ถ้าเกิดเพื่อน ๆ คนไหนยังไม่เคยใช้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเลย เพราะว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกฟีเจอร์ของตัว Mastering นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับมาเปิดปลั๊กอินที่ชื่อว่า Mastering มาที่ Effect Rack ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเลือกที่ Special แล้วก็มาตรงที่ Mastering นะครับ มันก็จะขึ้นเจ้าปลั๊กอินตัวนี้ขึ้นมา ปลั๊กอินตัวนี้นะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันแรกเลยก็คือ Equalizer เอาไว้ปรับเสียงทุ้มกลางแหลมนะครับ อันต่อไปก็คือ reverb นะครับ เอาไว้ปรับเสียงดังให้เหมือนเราพูดอยู่ในห้อง ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือ exciter exciter เอาไว้ปรับเสียงให้มันมีความใส มีความชัดมากขึ้น ส่วนอันต่อไปก็คือ Widener นะครับ Widener นี้จะทำให้เสียงมันดูกว้างมากขึ้น แล้วก็อันต่อไปก็คือ loudnessmaximizer ตัวนี้จะช่วยทำการบีบอัดเสียง แล้วก็เพิ่มความดังเสียงโดยรวม โดยที่จะไม่ทำให้เสียงนั้นเกิดอาการคลิปนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ output gain นะครับ เอาไว้ชดเชยเสียงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับมาแล้วรู้สึกว่ามันเบาไปนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาปรับดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะปรับยังไงดีกับเสียงพูดให้มันดูดีนะครับ โดยใช้ plugin Mastering ตัวนี้แค่ตัวเดียว อันแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่อ่าตัว Equalizer ให้เพื่อนๆนะครับมาติ๊กตรงที่ low shelf enable นะครับ ตรงนี้เราจะลดย่านต่ำลงมา ไอ้เจ้าตัว Equalizer ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราปรับโทนทุ้มกลางแหลมแบบว่าเป็นค่าที่แบบไม่ละเอียดมากนัก แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้ที่มันละเอียดมากขึ้น ให้เข้ามาที่ Effects ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ eq ตัวนี้ได้เลย Parametric Equalizer ตัวนี้จะสามารถปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ตัวนี้อ่ะให้เรามาลดตรง low shelf enable นะครับ ผมจะเอาเสียงพูดนี้ตัดย่าน low ทิ้งลงมา สักลบสิบสองก่อนนะครับลบสิบสอง ดี บี ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือ peaking enable ก็คือย่านกลางนั่นเองทำให้เสียงเราดูพุ่งดูชัดมากขึ้น เราก็มาปรับช่วงนี้ได้เลยนะครับ สักสอง ดี บี นะครับ อย่ามากเกินไปนะครับ จุดตรงนี้นะครับเราสามารถ sweep หาความถี่ได้ตรงที่เสียงเรามันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตอนที่เรา boost นะครับ ให้เราเปิดเสียงไปด้วยแล้วก็ปรับตามได้เลยนะครับอลองดู นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน อ่าผมได้ความถี่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบ สามพัน นะครับ เราก็ boost ไปสัก สอง ดี บี นะครับอ่าส่วน High Shelf Enable นะครับ เป็นย่าน High นะครับ หรือว่าย่านที่ทำให้เสียงนั้นมีความใสแล้วก็แหลมมากขึ้น เราก็มา boost ตัวนี้สักประมาณ สอง ก็ได้อ่าลองฟังดูใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองปิดดู นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition เปิดนะครับ นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition อ่าเสียงมันเริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับ ตัดย่านทุ้มออกนะครับ เพิ่มย่านกลางนิดนึง แล้วก็เพิ่มย่าน high มานิดนึง ก็จะทำให้เสียงนั้นมันดูดีมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะครับ reverb reverb ก็จะช่วยให้เสียงมันก้อง ปกติแล้วนะครับ ถ้าเสียงพูดพอดแคสต์หรือว่าทำสปอตโฆษณา ตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง boost เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้างานของเพื่อนนะครับอยากได้ตัว reverb นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แต่ว่าแนะนำว่าไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนว่าเป็นยังไง นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition เห็นไหมครับ เสียงมันเหมือนพูดกับในห้องน้ำเลย แล้วก็มันฟังดูจะไม่ออกนะครับ ฟังดูคำไม่เป็นคำ ให้เราลดมาสักประมาณ ยี่สิบห้า ดูนะครับ ดูว่าเสียงเป็นยังไง พิมพ์ไปเลย ลองฟังดูนะครับ นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition เห็นไหมครับ มันก็ยังมีความคมของเนื้อเสียง แล้วก็ยังทำให้เสียงนั้นดู smooth มากยิ่งขึ้นด้วย โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้ละกัน ปรับเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ก็ใส่ได้เลยอ่ะมาดูที่ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ exciter ตัวนี้ผมบอกแล้วว่ามันจะทำให้เสียงนั้นมันมีความใสเป็นประกายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความชัดเจน ตัวนี้ถ้าเกิดเราปรับไปเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ปรับร้อยเลยนะครับ นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition โอ้โห เสียงแบบว่ามันเห็นไหมครับ เพื่อนๆ มันจะเป็นแหลมแบบซิบแซบซิบแซบออกมา ถ้าเกิดปรับมากเกินไปแล้วเราฟังนานๆเนี่ยหูเราจะเกิดอาการล้าได้ ฉะนั้นให้เพื่อนๆ ปรับไม่เกินสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ใส่ไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition อ่ากำลังโอเคดูดีขึ้นมานะครับ ก็เราปรับให้ไม่เกินสักประมาณนี้หรือว่าเพื่อนๆ ลองฟังดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าฟังไปนานๆเนี่ยรู้สึกปวดหูนะครับ ตรงนี้นะครับเราให้มันลดตัว exciter ลง ตัวต่อไปก็คือ Widener เราจะทำให้เสียงมันมันกว้างขึ้น แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเสียงเอาไว้พูดพอดแคสต์ YouTube หรือว่าเสียงพูดสปอตธรรมดานะครับ เราไม่ต้องใส่ความกว้างนะครับ เพราะว่าจะทำให้เสียงนั้นมันกระจายตัวไปนะครับ แล้วก็จับทิศทางไม่ได้ เราไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใส่นะครับ ก็คือปรับความกว้างของเสียงเนี่ยก็น่าจะไม่เกินสัก สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันแคบก็ปรับมาทางซ้าย ถ้าอยากให้มันกว้างขึ้น ปรับไปทางขวานะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ loudnessmaximizer ตัวนี้เอาไว้ปรับความดังเสียงโดยรวมนะครับ โดยที่ไม่ทำให้เสียงเราแตกนะครับ เพื่อนๆค่อยๆปรับไปนะครับ อย่าพยายามเร่งไปเยอะมาก เพราะว่าจะทำให้เสียงเรามันแบนนะครับ dynamic มันก็จะแคบลงทำให้เสียงมันดูอู้อี้ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ อันนี้เราก็พยายามรักษา dynamics ไว้ด้วย ก็ปรับมาสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ หรือว่าลองฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะลองเดี๋ยวลองฟังดูก่อน นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition
ค่อยๆปรับไปนะครับ
นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่
อ่ะผมปรับไปสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ตรงนี้ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ Output Gain นะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังผลงานดูแล้วนะครับ รู้สึกว่าเออเสียงมันยังเบาไป เราก็มาเร่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ลองเร่งตามที่เราชอบนะครับ ว่าอยากได้ดังแค่ไหน
นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe
เกิน สอง ดี บี เนี่ยมันก็เริ่มแตกแล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะลดล่ะ เราก็ดันมาทางซ้ายนะครับ
Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe
อ่า ถ้าเกิดลดมาเสียงมันก็จะฟังดูแบบ ไม่หนวกหูมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆต้องการความดังเท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะเอาไปลงในแพลตฟอร์มไหนก็ดูว่า อ่า เขากำหนดมาไว้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ละแพลตฟอร์ม ตรงนี้ผมปรับเป็นศูนย์ละกัน ยังไม่ต้องเพิ่มอะไรมาก อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ปรับอะไรเลยนะครับ ยังไม่ใส่เอฟเฟกต์
นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition
อันนี้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ
นี่คือเสียงตัวอย่างที่สำหรับใช้การสอน Adobe Audition
โอ้โห เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับว่าความแตกต่างเนี่ยมันแตกต่างกันมาก โดยใช้แค่ปลั๊กอินแค่ตัวเดียว เพราะว่าหลักๆแล้วเราก็ใช้แค่ตัว อ่า eq นะครับ อ่า แล้วก็มีตัว exciter loudnessmaximizer คือ Compressor นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็ทำให้เสียงของเพื่อนนะครับ พร้อมใช้งานได้แล้ว ยังไงก็ลองไปเล่นดูนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับปลั๊กอิน Mastering ใน Adobe Audition เจ๋งไหมครับ ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ เพราะว่ามันรวมเกือบทุกปลั๊กอินนะครับ ที่มันจำเป็นจำเป็นในการมิกซ์เสียงอะรวมไว้ในปลั๊กอินตัวนี้ตัวเดียว แต่ถามว่ามันละเอียดพอไหมก็อาจจะยังไม่ได้ละเอียดเท่าปลั๊กอินแยกๆมานะครับ แต่ว่ามันสามารถจบงานมิกซ์เสียงของเราได้ สามารถที่จะทำเสียงพูดเสียงพากย์อะไรได้แน่นอน และเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้ายังมีคำถามหรือว่าเออไม่เข้าใจปลั๊กอินหรือโปรแกรมใน Adobe Audition นะครับ สามารถสอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปมาอธิบายเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สนุกกับการผลิตงานครับ บ๊ายบายครับ